เข้ามาแล้วนะครับ 98,559 ซาโตชิ LTC นะครับ การชำระปกตินะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่องอ้วนซ่า Channel นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนดูคลิปไหนอยู่นะครับ หากสงสัยว่าคลิปนั้นถอนได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาถามผมในคลิปนั้นได้นะครับ ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ โอเคก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ผมก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาอัปเดตการถอนเป็นเว็บ Dogmate นะครับ เป็นเว็บที่เปิดมานานมากนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ โอเค ก็น่าจะประมาณ 5-6 เดือนได้แล้วมั้งครับสำหรับเว็บนี้หรือเป็นปีแล้วนะครับ เว็บนี้นะครับ โอเค คุณสมบัติของเว็บนี้นะครับ ก็จะเป็นการถอนเร็วนะครับ การเชิญเพื่อนระบบระดับนะครับ ระบบต่างๆนะครับ ฝ่ายสนับสนุนลูกค้านะครับ ตรงนี้ อันนี้จะเป็นการเชื่อมต่อที่ปลอดภัยนะครับ โอเค ข้อเสียของเว็บนี้นะครับ ก็จะมีอยู่อย่างเดียวนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆใช้เน็ตมือถือในการสมัครนะครับ เพื่อนๆต้องใช้เน็ตมือถือในการเข้านะครับ เพราะเขาอิงจาก IP ที่เราสมัครเป็นหลักนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ Wi-Fi บ้าน เพื่อนๆก็ต้องใช้เป็น Wi-Fi บ้านในการเข้าสู่ระบบนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ก็ที่มีถอนนะครับ ถอน Micro Wallet นะครับ ที่มีอยู่ก็คือ Faucet Pay นะครับ Coinbase นะครับ ถอนได้2กระเป๋านะครับ โอเค เหรียญก็มี Binance Bitcoin Bitcoin Cash Dash Digibyte Dogecoin Ethereum Litecoin USDT ตอนแล้วก็ Zcash นะครับ โอเคสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยสมัครเว็บนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดลิงก์ใต้คลิปมาเลยนะครับ แล้วก็กดมาตรงที่คำว่าลงทะเบียนนะครับ โอเค เดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บเราก็มากดที่ลงทะเบียนตรงนี้ให้เราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ โอเค เสร็จแล้วมาติ๊กถูกตรงนี้แล้วก็ reCAPTCHA ตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆต้องยืนยันอีเมลด้วยนะครับ ไม่งั้นจะไม่สามารถถอนออกได้นะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค พอเข้าสู่ระบบมาก็จะหน้าตาของเว็บก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่ที่ 10,321 เหรียญนะครับ ตรงนี้ โอเค เว็บนี้ทำได้ทั้งมือถือแล้วก็ PC เลยนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูวิธีการหาเหรียญนะครับ ถ้าทำในมือถือนะครับ หมวดตรงนี้นะครับ จะอยู่ตรงแถบซ้ายมือทั้งหมดเลยนะครับ แต่ถ้าทำในคอมก็จะเรียงอย่างนี้เลยนะครับ โอเค มาดูวิธีการหาเหรียญอันแรกนะครับ อันแรกก็จะเป็น โอเค อันนี้จะเป็น PTC นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค เรามาเลื่อนดูตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ เขาจะยิง IP ของเราตรงนี้เป็นหลักนะครับ ในการเข้าสู่ระบบนะครับ นี่นะครับ IP ตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ IP ตัวไหนในการสมัครนะครับ เพื่อนๆต้องใช้ IP ของอันนั้นเข้า IP ก็คือเน็ตที่เพื่อนๆใช้สมัครนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค เรามาดูวิธีการรับเหรียญก็อันนี้จะเป็น short link นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค short link ก็ประมาณนี้วันนี้ของผมมีอยู่ที่ 50 short link นะครับ ถ้าทำทั้งหมดผมจะได้เหรียญอยู่ที่ 3,702 เหรียญนะครับ วิธีการทำก็กดที่เยี่ยมชมลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ อย่างบางอันอันนี้นะครับทำได้ 5 ครั้งนะครับ ต่อ1ลิงก์ตรงนี้ทำได้ 5 ครั้งนะครับ 3 ครั้ง 5 ครั้งอย่างนี้นะครับ ก็จะได้อยู่ 60 เหรียญ 45 เหรียญ 60 เหรียญนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ส่วนอันนี้จะเป็น PTC นะครับ PTC ตรงนี้นะครับ วันนี้ของผมอยู่ที่ 43 PTC นะครับ ถ้าทำทั้งหมดผมจะได้อยู่ที่ 799.75 เหรียญนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค วิธีการทำนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าดูตอนนี้ได้เลยนะครับ ก็จะใช้เวลาอยู่ที่ 5 วินาทีนะครับ ได้อยู่ที่ 17 เหรียญนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เราก็รอเวลานับถอยหลังนะครับ โอเค พอเวลานับถอยหลังครบปุ๊บเพื่อนๆก็ลองอ่านนะครับ ว่าเขาให้หาอะไรนะครับ โอเค ผมลองเลือกเป็นอันนี้ว่าถูกหรือเปล่านะครับ โอเค ถูกนะครับ ก็ได้มาเพิ่มอีก 17.5 เหรียญกับอีก 10 XP นะครับ เพิ่มในบัญชีของคุณแล้วนะครับ โอเค เรามาดูวิธีการอันต่อไปนะครับ อันต่อไปจะเป็นงานนะครับ ตรงนี้ งานตรงนี้เขาบอกให้โพสต์บนทวิตนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองอ่านดูมีผู้ติดตาม 200 คนนะครับ อธิบายอย่างน้อย 20 คำนะครับ โอเค ก็ให้เพื่อนๆใส่แฮชแท็กคำว่า dogmate.com เข้าไปด้วยนะครับ dogmate.com นะครับ โอเค ตามนี้นะครับ เขาก็มีบอกว่าให้เราใส่ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นสร้างโพสต์บน Telegram นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นแพลตฟอร์มของ Dogmate Forum นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น blog post เกี่ยวกับ Dogmate นะครับ ตรงนี้จะได้เพิ่มจำนวนเหรียญตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อันต่อไปจะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ อันนี้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเกมม้วนนะครับ ตรงนี้ โอเค อันนี้จะทำได้ทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับ วิธีการทำนะครับ เราก็รอเวลานับตรงนี้ถอยหลังให้ครบก่อนนะครับ แล้วเราก็มาแก้ captcha นะครับ แก้ captcha แล้วเราก็กดสุ่มนะครับ ก็จะได้ถ้าได้เลขนำโชคเยอะนะครับ ก็เพื่อนๆจะได้อยู่ที่ 5,000 เหรียญนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีบอกว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ โอเค แล้วก็กดที่ม้วนตอนนี้เลยนะครับ โอเค ผมก็ได้มาเพิ่มอยู่ที่ 20.78 เหรียญนะครับ กับอีก 10 XP นะครับ โอเค อันต่อไปนะครับ อันต่อไปจะเป็น Offer Wall นะครับ อันนี้นะครับ โอเคสำหรับเพื่อนๆคนไหนสายทำ Offer Wall นะครับ ผมก็แนะนำอันนี้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองมาเลือกทำกันดูได้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นความสำเร็จนะครับ ความสำเร็จอันนี้นะครับ ถ้าทำครบ 5 short link นะครับ จะได้อยู่ที่ 15 เหรียญนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองมาดู PCC Offer Wall นะครับ แล้วก็ระบบระดับนะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีบอกว่าเราจะได้เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ โอเค ส่วนตรงนี้จะเป็นหมวดของการลงโฆษณานะครับ ตรงนี้นะครับ หรือว่าตรงนี้ก็จะเป็นหมวดของการลงโฆษณานะครับ เริ่มแคมเปญฝากเหรียญแลกเปลี่ยนนะครับ คู่มือการโฆษณาประวัติฝากนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ส่วนอันนี้จะเป็นการถอนนะครับ ตรงนี้ โอเค ก็ให้เพื่อนๆกดมาที่คำว่าถอนนะครับ เพื่อนๆจะถอนไปเหรียญอะไรนะครับ โอเค อันนี้ก็จะมีบอกอยู่นะครับ ว่าเราจะได้ซาโตชิเท่าไหร่นะครับ เทียบเท่ากับราคาปัจจุบันนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราถอนเป็น Binance นะครับ เราจะได้อยู่ที่ 24,202 BNB นะครับ แล้วก็เหรียญ Bitcoin นะครับ อยู่ที่ 241 ซาโตชิ BTC นะครับ แต่เขาจะมีบอกว่าเราถอนเข้ากระเป๋าอะไรได้บ้างนะครับ อย่างอันนี้นะครับ ก็ถอนเข้า Coinbase กับ Faucet Pay นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นถอน Coinbase กับกระเป๋าโดยตรงนะครับ อันนี้จะเป็น Faucet Pay อันนี้ Faucet Pay โดยตรงนะครับ Faucet Pay Faucet Pay นะครับ โอเค เพื่อนๆก็มาเลือกเหรียญที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะครับ ว่าเพื่อนๆจะถอนไปเหรียญอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะถอนไปเหรียญ Litecoin นะครับ ตอนนี้ราคาเหรียญนะครับกำลังขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ตอนนี้นะครับ โอเค ก็แนะนำให้เพื่อนๆรีบมาเก็บสะสมก่อนราคาเหรียญจะขึ้นสูงนะครับ พอราคาเหรียญขึ้นสูงเพื่อนๆจะได้มีเหรียญแล้วก็เพื่อนๆวางขายเพื่อนๆจะได้เป็นกำไรทั้งหมดเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆจะถอนเข้ากระเป๋าของ Litecoin เลยเพื่อนๆต้องถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.002 LTC นะครับ ก็เสียค่าธรรมเนียมไม่เกิน 0.00001 ซาโตชิ 1 LTC นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆถอนเข้า Faucet Pay นะครับ นี่นะครับ Faucet Pay Litecoin เพื่อนๆจะไม่มีขั้นต่ำนะครับ ก็ถอนขั้นต่ำ 1,000 เหรียญแต่จะไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ โอเค ผมก็จะได้อยู่ที่ 90,859 เหรียญนะครับ ก็กดที่คำว่า withdraw ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค นี่นะครับเขาบอก 90,859 ซาโตชิถูกส่งไปยังบัญชีของคุณ Faucet Pay ของคุณแล้วนะครับ เราก็ไปดูที่ Faucet Pay ว่าเหรียญเข้าหรือยังนะครับ โอเค สักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เราก็ลองมาดูว่าเหรียญเข้าหรือยังนะครับ โอเคเราก็เลื่อนลงมาดูข้างล่างนะครับว่าเหรียญเข้าหรือยังนี่นะครับเข้ามาแล้วนะครับ 98,559 ซาโตชิ LTC นะครับการชำระปกตินะครับโอเคก็เว็บนี้เปิดมาได้น่าจะประมาณใกล้ๆปีได้แล้วมั้งครับเว็บนี้นะครับแต่ยังจ่ายดีจ่ายอยู่ปกตินะครับผมก็ถอนได้เรื่อยๆนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนทำอยู่นะครับเว็บนี้นะครับก็ยังจ่ายอยู่นะครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งมาเห็นคลิปนี้นะครับก็เพื่อนๆจะตัดสินใจกันในการทำนะครับก็ทำได้เลยนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ โอเคเว็บนี้เขาก็อัปเดตอยู่เรื่อยๆนี่นะครับอัปเดตข่าวสาร dogmate.com ได้รับการอัปเดตเป็นเวอร์ชัน 4.7.5 นะครับตรวจสอบที่นี่นะครับเขาก็บอกตรวจสอบได้ที่นี่ที่ติดต่อนะครับตรงนี้การเข้าร่วมโซเชียลนะครับก็คือทวิตกับ Telegram นะครับตรงนี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ โอเคถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกด สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับเวลาผมมาอัปเดตเว็บเคมเว็บบอทเว็บขุดอย่างนี้เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ